ามความดี แสงแห่งอำนาจจิต เพราะว่าเราคิดดีทำดีพูดดี อยู่ในศีลในธรรม พลังตรงนี้ก็จะเป็นออร่าที่เขาเรียกว่าออร่าเนี่ยเจ้าค่ะ คือเดินมาเนี่ยก็เห็นเลยเป็นอุ้ยทำไมผ่องใสแบบนี้ทำไมดูมีบุญมีบารมีทำไมดูหน้าเกรงขามอย่างเงี้ย นี่คือออร่า ของความดีก็คือแสงรัศมีที่เริ่มจากอำนาจจิตที่มีความสว่างนะเจ้าค่ะ มันจะสว่างเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นคือมวลของอำนาจจิต มวลของกระแสจิต ที่เราทำเป็นประจำอย่างเงี้ย ตั้งแต่คิดดีทำดีพูดดีอย่างเงี้ย มวลตัวเนี้ยจะมหาศาลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแผ่ออกไปตั้งแต่ตัวของเราอย่างเงี้ยจิตของเรา เมื่อเราเจริญเมตตาไปเรื่อยเราก็จะเมตตาแม้กระทั่งจิตวิญญาณเทพผีมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายนะเจ้าค่ะ คือมันจะเกิดอัตโนมัติ เพราะว่าเราไม่ปรารถนาและที่จะผูกบ่วง ไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย เพราะเราเห็นและเห็นความเป็นจริงเจ้าค่ะ จริงเกิดแก่เจ็บตายมันไม่เที่ยงน่ะ บางทีสุขภาพร่างกายดีๆ วิบากวิ่งมาก็หัวล้มฟาดได้ แต่เมื่อผู้มีบุญ ถึงจะเจอวิบาก แต่พอได้รู้เห็นเข้าใจการสนทนาธรรม เกิดเข้าใจธรรม กระแสพลังงานแลกเปลี่ยนนะแลกเปลี่ยนกัน เบาสบายขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็เข้าใจเลยว่า มันเป็นของไม่เที่ยงจริงๆอ่ะ คือผู้มีบุญเนี่ยส่งพลังที่ดีคำพูดที่ดีกระแสจิตที่ดี เกิดการตื่นรู้ตื่นธรรมนะก็ยกระดับจิตมวลของจิตก็มีอำนาจนะก็เหมือนเราผลักพลังงานลบก็คือท่านโปรดเจ้ากรรมนายเวรก็คือ ได้ฟังธรรมอย่างเงี้ยกระแสแห่งพลังงานอำนาจจิตแต่ละภพแต่ละภูมิได้ฟังธรรมเกิดความเข้าใจธรรมเกิดการวางเจ้าค่ะนะ